ทีมงานพี่นิวกวางทองทีมงานสจเอาเวฟมาทั้งหมดสิบห้าคัน นะก็เริ่มต้นตั้งแต่ลูกห้าเก้ายันลูกเจ็ดหก โอเค โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านนะครับวันนี้พวกผมแล้วสจนวันหรือ Infinity Bank นะฮะเอ๊ะทริปน้ำไม่อาบครับวันนี้เราไปขี่เราเล่นกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวต้องเอาสไลด์ขึ้นก่อนนะแบบหนึ่งนี่มันดูรวยครับก็เลยต้องเอาสไลด์มาอย่างเงี้ยแม่งโคตรเท่ ดูดิ ไม่ได้ act ด้วยเป็นไง ดูดิ โคตรเท่อะดูดิ ดูดิ ลงขี่หมดทุกคนนะบอกไว้ก่อนไม่มี act ด้วยดูดิ ตัวโยงตัวใหญ่ขี่หมดอะดูดิพวกเราอะดูดิห้องทางกันอะ เออไง โอ้เจ๋ง เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยตัวนี้มันห้าวจริงกันนะไอ้เหี้ยกูว่านกกระเรียงไอ้สัตว์เจ็ดหกอยู่บนรถนะครับคันนี้ไอ้โอ๊ตไปขี่แล้วกูแรงเกิน โอเคครับแป๊บหนึ่งเมียเรียก ว่าไงว่าไง ว่าไง อ้าว อ้าว
ขับรถดีๆนะ
โอเคโอเคไปละเหนื่อย มึงอะขับดีๆไง เฮ้ยอยากรถแดกไอ้เหี้ยหิวหิวแดกกูหน่อยวะไอ้เหี้ย <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับขี่สนุกสนานกันไปนะครับพวกกลุ่มขอนแก่นก็ออกไปกันหมดแล้วนะฮะก็พยายามอย่าไปด่าพ่อใครนะครับขี่รถก็นั่นแหละประมาณนั้น เดี๋ยวนะอันนี้ผมขี่เองในลูกเล็กหกหกขี้เกียจ ขี่ใหญ่ไปแล้วไม่มีตังค์ ไปพร้อม รถดีเลยสตาร์ทค้างนะโคตรเซ็งเลยไม่รู้ปัญหาเลยพอ ไป ไป ลุงโดนอะไรประเดี๋ยวลุงอ่ะ ไหวเปล่าลุงอ่ะ เอ้ยลูกพี่กูดีกว่า เป็นไรวะน่ะ นี่เป็นไง คันเหลืองในตำนานรถของพี่นิว โคตรจ้าบหลาย แม่ ข้างหลังมากันเป็นขบวนการเลยครับกูนึกว่าขบวนการ Power Ranger โคตรเยอะคนดูเดี๋ยว เดี๋ยวโหลืมๆมาครับ นะครับขี่สนุกครับรถขี่กับพวกขี่ก็สนุกขี่กับคนอื่นทะเลาะครับขี่กับพวกน้ำมันทะเลาะนี่ดูดิ <coughs> ลืมอ่ะ ลืมอ่ะอยู่เยอะเฮียฮอน โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ดูดิร้อยยี่สิบโลไม่ได้แอคด้วย ยกล้ออะไรโดนแดกไอ้สัตว์ นี่นะครับเนี่ยอันนี้เขาเรียกแถวบ้านเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าไฟแดงไอ้นี่เลยนะไฟแดงแบบวัดใจอะ ไฟแดงแบบที่ใครจอดไฟแดงนี่คือต้องจอดออกกันนะ จริงผมบอกเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่น่ามีใครรอแล้วเราจะไปกันหมดแล้วนะไม่เป็นไรฮะเราขี่รถตามสะดวกนะแต่วันนี้ณขอนแก่นนะที่กำลังจะเดินทางไปเขาค้อใครที่ขับขี่ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับแล้วก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกนิรภัยถุงหมวกถุงมือรองเท้ารองเท้าผ้าใบให้ครบ นะครับแล้วก็เตรียมเอกสารอะไรให้ครบด้วยนะแล้วก็ขี่รถถ้ามันรถเยอะอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องมาเล่นนะไว้โล่งๆเมื่อไหร่ค่อยเล่นนะครับ นะผมบอกเลยถ้าโล่งๆไม่เดือดร้อนใครนะแบบไม่มีลงรถเล่นเถอะครับนะ แต่ถ้ารถเยอะๆอย่างเงี้ยอย่าไปเล่นนะครับชีวิตคุณอ่ะคุณอยากเสี่ยงก็ก็เรื่องของคุณอ่ะ เออแต่ถ้าเสี่ยงแล้วไปเดือดร้อนคนอื่นมันก็ไม่ดีนะมันก็แย่นะ ข้างหลังบึ้มอ่ะกูบอกเลย อ่าวันนี้ผมเอาเวฟมา ทีมงานพี่นิวกวางทองทีมงานสจเอาเวฟมาทั้งหมดสิบห้าคัน นะก็เริ่มต้นตั้งแต่ลูกห้าเก้ายันลูกเจ็ดหก <laughs> ไอ้เหี้ยนับวันนี่นะผมอยากจะพูดเลยนะเรื่องการขี่รถทริปนะ นับวันเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นนะ จี พี เอส ยิ่งเยอะขึ้นยิ่งเยอะขึ้นนะ คือคือผมเป็น YouTube ไงผมทำ YouTube ผมก็พูดอะไรมากไม่ได้ไงแต่ผมลงทุนไปเยอะผมเล่นไปเยอะไอ้ของพวกเนี้ยนะผมผ่านอะไรมาเยอะนะเพราะนั้นยิ่งใหญ่แล้วเราทำได้ให้มันประสบผลสำเร็จอะความเร็วแม่งโคตรเยอะเลยแล้วกูถามว่ามึงเอาชีวิตมึงไปออกทริปขี่แล้วเล่นกับเพื่อนแต่ต้องไปขี่กับรถที่มันมีความเร็วมากๆไม่สนุกหรอกครับ เพราะมึงทำมาเนี่ยถ้ามึงไม่เจอคู่เนี่ยมึงก็ขี่คนเดียวอยู่ดีครับ สู้ทำรถเบรกเดียวมาขี่กับเพื่อนขี่สนุกสนานดีกว่า อันนี้ผมพูดเรื่องจริงนะเนี่ยขี่อย่างเงี้ยเนี่ยหกหกขี่ง่ายเนี่ยขี่กับเพื่อนเนี่ยไม่ต้องไปขิงใครแรงกว่ากันคนนั้นแรงกว่าคนนี้มึงแรงก็ไปแข่งในสนามเนี่ยอืม บังยังเคยบอกเลย เออผมไม่แรงหรอกผมแรงในสนามเออไม่ทำไปบวกกันในสนามอ่ะอย่างผมผมก็ทำเข้าสนามนะแล้วเดี๋ยวสนามสิ้นปีถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะได้เข้าร่วมสนุกนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปไล่รถไล่อะไรสักหน่อยก็ น่าจะโอเคนะครับนะอยากแข่งไปแข่งในสนามครับนะ หลังถนนแข่งก็แข่งได้ครับแต่ว่า มันทำให้บรรยากาศทริปเก่าๆมันเสียไปเนี่ย เนี่ยผมเวลาไปขี่เนี่ยผมขี่กันอย่างนี้นะเนี่ยขี่ก็สนุกสนุกเนี่ยขี่ไปเรื่อยๆคือไม่ได้คงไม่ได้ขิงไม่ได้แบบว่าต้องใส่กันตลอดนะไอ้ใส่กันนะเล่นกันพอแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำหอมน้ำปากนะ เนี่ยรถหาอะไรพังหมดครับ นะขี่อย่างนั้นนะพังนะ ดูข้างหลังเลยแม่ แอกด้วยเป็นไงอ่ะขอใช้ความเร็วหน่อยได้เปล่าอ่ะ อากาศเย็นจัดว่ารถสะดุดเลย บางเออบางคนไล่รถไม่เป็นนะผมจะแนะนำเรื่องของมวลอากาศนะครับ อากาศเย็นเนี่ยเป็นอากาศที่เขาเรียกว่าถ้าภาษาชาวบ้านก็คือรถแม่งจะแรงช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าหนาวหนาวอากาศเย็นๆเนี่ยนะแต่หลายๆคนก็จะมองว่าทำไมรถมันติดหนาจริงๆรถมันไม่ได้ติดหนานะครับ <laughs> เข้าใจเข้าใจใหม่นะฮะในฐานะที่ผมผ่านประสบการณ์มานะครับผมเรียนมาผมทุกอย่างนะครับผมสามารถ ชี้แจงได้นะครับก็คือ อากาศหนาวเนี่ยมันคืออากาศเย็นแหละจะอธิบายให้ฟังอากาศเนี่ยมันมีมวลน้ำอยู่ในอากาศค่อนข้างมากนะเออน้ำก็คือน้ำเนี่ยละอองน้ำเนี่ยนะพอมันเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้เนี่ยน้ำเนี่ยมันเป็นตัวการมันเป็นตัวชะลอการจุดระเบิดนะเข้าใจความหมายไหมอ่ะมึงลองจุดไฟแล้วมึงลองเอาน้ำไปเหยาะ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 ดิ อ่ะมันจะมีสองแบบระหว่างน้ำฟู่กับน้ำกับน้ำดับนะเออแต่ถ้าเป็นน้ำมันมันดับนะครับชะลอการจุดระเบิดนั่นเองนะฮะ อ่าแล้วทำไมชะลอการจุดระเบิดแล้วรถมันแรงอ่ะอ้าว มันก็ต้องแรงเลยก็เพราะเราอัดอัดน้ำมันเข้าไปอีกไงแล้วก็อัดไฟเข้าไปให้มันจุดแรงอ่ะเราสู้กับมันนะไม่ใช่เราไปทอนน้ำมันนะนี่สำหรับใครไม่รู้นะผมจะแนะนำให้เลยนะมันต้องอย่างนี้นะนะผมจะบอกให้ เพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันบวกไปเลยอากาศเย็นอ่ะ รถแรงแน่นอนนะ แต่ถ้าไปลดน้ำมันลงนะรถคุณจะแห้งนะครับอ่ามันจะแห้งนะเอออันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องลองทำนะครับใครเชื่อก็ไปลองทำดูนะครับ ประมาณนั้นแหละผมไม่อยากพูดเยอะนะเจ็บคอเอาเป็นไรนะ อย่าบอกนะหลับกันหมดแล้ว เค อง เค อาร์ Cervical ที่ Heartbeat ยังไม่ได้เจิมเลย โอ้เจ๋ง ตอนแรกนึกว่าพวกจะลงมาหากันนะล่าสุดไม่มีใครมา <laughs> ไอ้เหี้ย พวกกูนะฮะแหมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปขี่ไปเล่นไปเจอกันที่นู่นก็ได้แล้วต่างคนต่างสนุกสนานกันไปนะครับเจ็ดหกยังไม่ได้เอาลงเลยนะตอนแรกอะขับออกมาจากบ้านแล้วว่าไอ้โอ๊ตมันลอง test รถแล้วโอ๊ตบอกขี่ไม่ได้เลยพี่รถแม่งแรงเกิน บอกว่ามันเคยขี่มาหมดอะแม่งแต่คันนี้แม่งแรงจริงนะม้ามเกิดไวท้ายมันลึกจัด นะรถมันแบบใส่ห้าแล้วรถไม่อยู่พื้นเลยนะตอนนี้แก้ไขช่วงล่างคันนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ นะเพราะว่าความเร็วมันมันเยอะนะครับผมบอกเลย นะ พูดเดี๋ยวจะหาว่าขิงนะเดี๋ยววันไหนผมเอาลงไปกรุงเทพไปทำคลิปพันเมตรให้ดูเดี๋ยว วิ่งในสนามพันเมตรอ่ะเดี๋ยวดูเนี่ยวิ่งเท่าไหร่แล้วดูว่าผมจะขิงก็เปล่านะไอ้รถหาเนี่ยหกสิบสองจุดห้ามาเนี่ยลูกเจ็ดหกแข้งสิบสามเนี่ย รถทิปจริงๆปีหน้าผมว่าจะทำลูกแปดสิบกว่าเลยนะขี่เล่นเนี่ยขี่แบบนั่งขี่ยางใหญ่ๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมทำให้ดู billet ทั้งตัว full billet ทำเองด้วยเออกัดเองที่บ้านด้วยกัดเองใช้เองกัดใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป <laughs> แค่นั้นเองไอ้เหี้ยแต่กัดใช้เองได้กัดเก็บเก็บ fillet เรียกว่าเก็บมุม fillet นะเก็บ finish ให้มันสวยๆนะก็แจ๋วแล้วนะ บอกเลยนะงาน ซี เอ็น ซี ตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมโคตรมังไอ้เหี้ยนะได้หมดอะ Reverse Engineer นะผมก็จะเอาแข้งแบบเดิมนี่แหละนะ ไปสร้างขึ้นมาใหม่นะไปทำสแกนออกมาแล้วก็ไปปู surface ทำผิวเพิ่มนะสนุกสนุก มันดีนะครับเนี่ยแยกนี้อีกแยกนึงแยกหน้าโรงพักแยกวัดใจ อยู่กันครบ เอ้าเจ๋ง โอเค ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มชุมแพเพื่อการไม่เสียเวลา นี่ยังไม่ถึงชุมแพเลยนะ เมื่อกี้จอดแต่งรถกันอยู่แหมแต่งกันทั้งทางรถไอ้ฮาร์ดเกียร์สี่แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะไอ้เจ็ดสี่ชักสิบมันอะนะฮะไม่หมอบไอ้นี่เขา เกียร์สี่ฟันหล่อไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังขี่ได้นะไอ้ขี่หนึ่งสองสามแต่ว่าสี่ไม่มี ก็น่าจะโดนหกหกผมอะแค่นั้นแหละเออ โอ้เจ๊เฮียฮอนเฮียฮอนโหดว่ะแน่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  ของจริงว่ะ เออ เออ เฮียฮอนของจริงว่ะ โอ้ยเย็นเฮียฮอนขึ้นเดินไม่บอกด้วย เฮียฮอนหมอบอ่ะ โอ้ย เนี่ย โอ้ยเหี้ยแต่ละคันเนี่ยโอ้โหจริงว่ะ อัดขึ้นเนินเนี่ยกูยอมเลยจริงนะอันนี้โนเมสเซนเจอร์นะพวกเฮียฮอนเขา ของจริง ไงหกหกเราไม่ธรรมดานะคนดูนะมันเป็นพิเศษใส่ไข่นะจุกกุ๊กจุกกรุโอ้ยเฮียฮอนไปโคตรไกลอ่ะ ดูดิ โอ้โหแดกหลับเลยไม่รอเลยไม่รอพวกเลยนะเฮียโอ้โหแหมดูเลยครับผมบอกเลยว่าน้ำหนักไม่มีผลนะครับผมบอกตลอดสอนตลอดว่าไล่รถนะต้องไล่ให้มันเข้ากับน้ำหนักคนนะอย่าไปไล่ตามเพื่อนเห็นไหมเฮียฮอนขี่หกหกไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยหกเจ็ด แกหนักประมาณร้อยยี่สิบโลนะ เห็นไหมเนี่ยดูดิ อย่างชิวอ่ะหมอบด้วยนะ ดูดิของจริงนะ เยี่ยมเยี่ยมหลายโอ้ เฮียฮอนบอกตัดมาเดี๋ยวแดกแม่งให้หมดด้วยนะไปครับเดี๋ยวไปเจอกันตามที่นัดหมายละกัน
อีโอนยกล้อบาดหน้าอะอยากจะท้าแข่งปะโถไอสัตว์ไม่กากมากอะเจอหน้าหนีปะโถไอสัตว์ไอหาลากเล่นกูสะปวดหัวได้แบบนี้กูอยากจะบ้า พี่ขับรถแว้นแว้นว่าขี่ไปทุกที่แบบจนพี่ต้องตั้งแคมป์ว่าบรื่นพี่ขับรถแว้นแว้นว่าขี่ไปทุกสนามจน